YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับ มาสอนลงในช่อง krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ 15 นะครับของหนังสือ Action 3 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.3 ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้ ข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่า read the article above นะครับ ให้อ่านเกี่ยวกับเนื้อเรื่องด้านบนนะครับ about เกี่ยวกับ music festival เกี่ยวกับเทศกาลดนตรีนะครับ in Spain นะครับ ในประเทศสเปน and put the paragraph into the correct order นะครับ และก็เรียง paragraph นั้นให้ถูกต้องตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเซตภาพใหม่ให้ต่ำลงสักนิดนะครับนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับนะ ก็คงจะเห็นอยู่นะครับ โทรศัพท์ปูนันบังนิดหน่อย ขออนุญาตดื่มน้ำไปสักนิดนะครับนะคอแห้งเดี๋ยวขออนุญาตถ้าเลื่อนกล้องอีกนิดหนึ่งน่าจะดีโอเคครับ น่าจะดีขึ้น ไปต่อนะครับผมดังนั้นนะครับนะ paragraph D ถือว่าเป็น paragraph แรกนะครับ ก็เลยนำมาเขียนให้ใหม่ดังนี้นะครับ นั่นก็คือ WOMAD นะครับ เป็นชื่อย่อของงานนะครับ will be returned to Caceres นะครับ ก็คือชื่อเมืองนะครับ อ่านผิดบ้างคงไม่เป็นไรนะครับ ชื่องาน WOMAD นี้นะครับ จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จัดในเมืองคาเซเรสนะครับ ในเอ็กซิเมดูราซึ่งอยู่ในประเทศสเปนนะครับ For the 17 years this May นะครับ ก็คือเป็นครั้งที่ 17 แล้วนะครับ ซึ่งจะจัดในเดือนพฤษภาคมนี้ WOMAD นะครับนะตัวย่อนะครับ WMAD นี้ WOMAD Caceres นะครับ จะ take place นะครับ take place ก็คือจัดขึ้นนั่นเองนะครับ หรือว่า happen นะครับ หรือว่า hold นะครับ จะจัดขึ้นจากวันพุธที่ 9 นะครับ จนถึงวันเสาร์นะครับที่ 12 ของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ And will feature a fantastic line-up of international artists นั่นก็คือจะมีศิลปินนะครับจากทั่วโลกนะครับ หรือจากนานาชาติมาร่วมแสดงมากมายนะครับล้วนแต่เป็น fantastic นะครับ feature ก็คือจะปรากฏให้เห็นนะครับนะนักศิลปินเหล่านั้น Lot of stands ในที่นี้นะครับ หมายถึงว่าบูธแสดง ในงานนะครับ เป็นบูธเกี่ยวกับเวิร์กช็อปนะครับนะ ก็คือเวิร์กช็อปให้เด็กๆมาร่วมนะครับ แสดงร่วมเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็มี สำหรับนะครับสำหรับทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ adults แล้วก็ children แล้วก็เด็กๆนะครับ คือมีทั้งบูธไหนตัวทีครับ เสียงทองแดงจะออกอีกแล้ว มีทั้งบูธแสดงนะครับนะ แล้วก็มีเวิร์กช็อปให้ผู้ใหญ่และเด็กๆเข้าร่วมรายการ นี่คือคำแปลนะครับ พอไป paragraph ที่ 2 นะครับ เขาบอกว่า this workshop นะครับ workshop ในครั้งนี้นะครับผม will take place จะเกิดขึ้น around the center of Cáceres in the Plaza Major ใน Plaza Major นะครับ ใน Cáceres นะครับนะ ใจกลางของ Cáceres ก็จะจัดให้มีเวิร์กช็อปนะครับ แล้วก็ใน Plaza San Joe ด้วยนะครับ Plaza San Joe ซึ่งอยู่ ใน Plaza San Joe และที่ 3 นะครับ ก็คือใน Gran Teatro นะครับนะจัดขึ้น 3 ที่เลย This year นะครับปีนี้ there are two new extra workshop areas นะครับ จะมีพื้นที่ในการทำเวิร์กช็อปพิเศษนะครับ extra นะครับ พิเศษแห่งใหม่นะครับนะ which are located in the old town ซึ่งไปจัดในเมืองเก่านะครับนะ located นะครับ ก็คือไปตั้งไปจัด ขึ้นใน old town ในเมืองเก่า Children workshop นะครับ workshop ของเด็กๆนั้น will take place in the museum ก็จะไปจัดอีกที่หนึ่งนะครับ คือจัดในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งอยู่ใน Plaza San Jose นั่นเองนะครับ San Jose นั่นเอง โอเคนะครับ นี่คือ paragraph ที่ 2 ไป paragraph ที่ 3 นะครับ ก็บอกว่า after the morning workshops นะครับ ในตอนเช้านั้นจะมีเวิร์กช็อป หลังจากจบเวิร์กช็อปในตอนเช้าแล้วนะครับ ในตอนเย็นนั้นดนตรีก็จะเริ่มทำการ performance ทำการแสดงนะครับ ในวันพุธวันแรกนั้นนะครับ วันพุธตอนเย็น on Wednesday evening and perform take place throughout the day นะครับทำการแสดงตลอดทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงตอนเย็น and evening on Thursday and Friday นะครับ ตลอดทั้งตอนเย็นของวันพฤหัสและก็วันศุกร์ ส่วนวันเสาร์นั้นนะครับ the final concert นะครับ คอนเสิร์ต คณะสุดท้ายหรือ คอนเสิร์ต สุดท้ายนะครับนะที่จะจัดในวันเสาร์นั้น ก็จะจัดขึ้น after dusk นะครับ after dusk แปลว่าในช่วงหลังที่พลบค่ำไปแล้วนะครับนะ dusk dusk ก็คือพลบค่ำแล้วนะครับ จบนะครับนะไปต่อเลยครับไปเร็วเลย นั่นก็คือ all WOMED นะครับงานที่จัดทั้งหมดในครั้งนี้นะครับนะในเมืองเซเซเรส จะถูกจัดแสดงขึ้นมานะครับ และก็เวิร์กช็อปต่างๆ ที่จัดขึ้นมานั้น are free นะครับ ฟรีหมดเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งนักเรียน So ดังนั้นนะครับ no ticket are required ไม่จำเป็นที่ต้องไปหาซื้อตั๋วที่ไหนใด ๆ เลยนะครับ แปลว่าอย่างนั้น Please contact Caceres Tourist Information นะครับ ให้ติดต่อได้ที่ ศูนย์ข้อมูลนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวในเมืองคาเซเรสนะครับ หรือ for more detail ถ้าต้องการที่จะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ให้โทรไปที่นะครับ เบอร์นี้ นะครับ นี่คือรายละเอียดของเนื้อเรื่องนะครับ ต่อไปนะครับข้อ 1b นะครับเขาบอกว่า mark the sentence with T นะครับ ถ้าเกิดว่าข้อความนั้นเป็น true และก็ให้ใส่เครื่องหมาย F ให้เขียนตัว F นะครับ ถ้าเกิดว่าข้อความนั้นเป็น false ข้อความนะครับจากเนื้อเรื่องที่ได้แปลมาเมื่อกี้นะครับผมข้อที่ 1 The festival comes to Spain every 17 years เขาบอกว่างานนี้นะครับจะมาจัดที่ประเทศสเปนทุกๆ 17 ปี ถูกหรือผิดครับนักเรียน อันนี้นักเรียนน่าจะรู้นะครับนะถ้าตั้งใจฟังตั้งใจแปลมาเมื่อกี้คุณครูไม่ต้องเฉลยให้นะครับนะ เพราะเทคนิคการสอนของครูนั้นนะครับ จะเน้นช่วยแปลให้นักเรียนนะครับนะ ข้อ2ครับ it lasts 4 days นะครับ last แปลว่าใช้เวลานะครับนะงานครั้งนี้ใช้เวลา 4 วัน ถูกหรือผิดนะครับ ข้อ 3 นะครับ The workshop will be in two new towns. Workshop นั้นจะจัดขึ้นใน 2 เมือง ถูกหรือผิดนะครับผม ข้อ 4 นะครับ It finish on Saturday evening นะครับ งานจะเลิก ในตอนเย็นของวันเสาร์นะครับ ข้อ 5 นะครับ To book tickets นะครับ ในการที่จะจองตั๋วนะครับ book ตัวนี้ถ้าเป็นคำกริยานะครับ แปลว่าจอง ถ้าจะจองตั๋วนะครับ you need to contact คุณจำเป็นที่จะต้องติดต่อ The Caceres Tourist Information Office นะครับ ที่สำนักงานศูนย์ข้อมูล สำหรับนักท่องเที่ยวแห่งเมือง Caceres นี่คือทุกข้อที่แปลให้ที่แปลไปสดๆเมื่อกี้นะครับผมครูนันก็จะมาแปลให้โดยเขียนลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดหนึ่งนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมก็บอกว่าให้ complete the text นะครับ ให้เติมเนื้อเรื่องลงไปให้สมบูรณ์ using โดยการใช้ one of the words in the box ให้ใช้คำศัพท์คำใดคำหนึ่งที่ให้ไว้ในกล่องสี่เหลี่ยม นี่นะครับคำศัพท์เหล่านี้นะครับ โดยชื่อหัวเรื่องก็คือ Earth Friends นะครับ หรือจะแปลว่าเพื่อนเพื่อนร่วมโลก หรือจะแปลว่าคนบนโลกนี้ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ โดยมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการแสดงดนตรีอีกนั่นแหละนะครับผม นั่นก็คือ Earth Friends นะครับ เพื่อนเพื่อนร่วมโลกของเรานะครับ is organizing a performance art นะครับ Festival นั่นก็คือจะจัดงานประเพณีนะครับ การแสดงของศิลปินนะครับนะมากมายขึ้นนะครับ ก็ใช้ชื่อเรื่องว่า Earth Friends นะครับ เพื่อนร่วมโลกของเรา ดังนั้นก็ B ตรงนี้ก็คือ Arts นะครับ ศิลปินต่างๆ This month นะครับ ในเดือนนี้นะครับ จะจัดขึ้นในเดือนนี้ to fight against world poverty แต่แปลตามคำศัพท์นะครับ แปลว่าเพื่อที่จะต่อสู้กับภาวะความยากจนของประชากรนะครับ อีกหลายๆ คนหลายๆ ประเทศในโลกนี้ ก็คือจะจัดเพื่อที่จะมอบเงินให้กับการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้นั่นเองนะครับ แปลง่ายๆ เข้าใจง่ายอย่างนั้น All the money raised นะครับคือเงินที่ได้รับมานะครับนะจากการจัดงานในครั้งนี้นะครับ gone to ก็คือมอบให้นั่นเองนะครับ gone to แปลว่าไปสู่ก็คือมอบให้นั่นเองนะครับ มอบให้ charities นะครับก็คือองค์กรการกุศล that help the poor ที่ช่วยเหลือผู้ยากจน help the poor. The festival will take place นะครับ ตรงนี้ใส่คำว่า place เข้าไป take place นะครับ เป็น phrasal verb นะครับนะแปลว่าเกิดขึ้น หรือแปลว่า happen นั่นเองนะครับนะเกิดขึ้น งานในครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นนะครับ on the last Sunday of the month ในอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะครับนะ the last Sunday of the month ในอาทิตย์สุดท้ายของเดือน at Carrington Park นะครับ จะจัดขึ้นในเมืองในสวนสาธารณะ Carrington There will be a live performance นะครับ มีการแสดงนะครับเกิดขึ้นแสดงถ่ายทอดสดเลยนะครับ live performance นะครับ แปลว่าถ่ายทอดสด โดยนะครับมี a famous artist นะครับ มีศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายมาร่วมด้วยนะครับ As well as many stands selling food นั่นก็คือมีบูธนะครับ stand ตรงนี้นะครับ ข้อ G คือ stand นะครับพยัญชนะ G นี่คือ stand stand แปลว่าบูธนะครับนะบูธแสดงสินค้านะครับบูธจำหน่ายนะครับนะไม่ใช่แสดงเฉยๆนะครับบูธสินค้านำมาจำหน่ายให้กับท่านผู้ชมในงานนะครับ You can spend the weekend นะครับก็คือคุณสามารถมาเที่ยววันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ and camp in แล้วก็มาตั้งแคมป์ได้นะครับ in tent นะครับ ตรงนี้ก็คือมาตั้งเต็นท์ตัว E คือ tent นะครับนะ Next to the beautiful river นะครับ ก็คือมาตั้งเต็นท์ริมฝั่งแม่น้ำที่สวยงามนะครับ มากางเต็นท์นอนกันได้ เพื่อรอชมดนตรีนะครับ You can get tickets นะครับ สามารถที่จะหาซื้อตั๋วได้ทางออนไลน์นะครับ ถ้าเกิด and more information นะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ by visiting our website นะครับ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้เลย For kids นะครับสำหรับเด็กๆนั้นนะครับผม admission นะครับ ก็อนุญาตให้เข้ามาชมได้ฟรีนะครับ is free ดังนั้นนะครับ so don't miss a great weekend นะครับ อย่าพลาดเลยนะครับนะสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ที่แสนดี เช่นนี้นะครับ of fun for the whole family ซึ่งเป็นวันหรือเป็นช่วงที่สนุกกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ ซึ่งเป็นคำส่งท้ายในการเชิญชวนของผู้เขียนนะครับนะบอกว่าเชิญมากันทั้งครอบครัวเลยนะครับ มาร่วมสนุกกันในครั้งนี้ อย่าพลาดวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับนะภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับนะ นี่ถ้าถอดแว่นนี่รู้สึกว่ามันจะแสงไม่สะท้อนนะครับนะ แต่ถ้าใส่แว่นนี่แสงมันจะสะท้อนนิดหนึ่งแต่ผมต้องใส่แว่นนะครับนะ เพราะไม่งั้นอ่านหนังสือไม่ออกนะครับ <laughs> ไปต่อครับผมหลักไวยากรณ์นะครับ ก็บอกว่าให้ match the phrases นะครับ ให้จับคู่วลีต่อไปนี้นะครับ to form นะครับกับรูปแบบของ complete sentence to form เพื่อที่จะทำรูปแบบให้สมบูรณ์นะครับนะทำประโยคให้สมบูรณ์แหมนะครับ to form แปลว่า form แปลว่าทำรูปแบบนะครับทำรูปแบบของประโยคให้สมบูรณ์ นั่นก็คือมาเชื่อมต่อนะครับระหว่างประโยคข้อ 1 ถึงข้อ 6 กับข้อ A ถึงข้อ F นะครับ ดังนั้นนะครับข้อ 1 ก็จะคู่กับข้อ A เลยคือ she likes eating out with their friends นะครับ eating out นะครับ eating out ก็คือออกไปรับประทานอาหารข้างนอกนะครับ หล่อนนั้นชอบที่จะไปออกไปรับประทานอาหารข้างนอกกับเพื่อนๆนะครับ To seeing them next weekend นะครับ โทษทีครับอยู่ to seeing them ต้องอ่านตรงนี้ก่อนนะครับโทษทีครับ I can't help อ่านมาจากบนก่อนนะครับนะ ฉันไม่สามารถช่วยอะไรครับ I can't help falling asleep. I'm tired. I can't help falling asleep เนี่ยนะครับอย่าแปลตามตัวนะครับนะแปลตามคำศัพท์แปลว่าฉันไม่อาจช่วยในการตกอยู่ในความ งีบหลับ แต่แปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายก็คือฉันอดไม่ได้ที่จะหลับไปนะครับนะ คือเพลียหลับไปเลยนะครับไม่สามารถอดทนนอนได้อดนอนได้นะครับ เพราะว่า I am tired นะครับเพราะว่าฉันเหนื่อยเหลือเกิน ข้อ3นะครับ Pete doesn't want นะครับ Pete นั้นไม่ต้องการ to become a doctor นะครับไม่ต้องการที่จะเป็นคุณหมอนะครับนะ ข้อ4นะครับผม They enjoy นะครับพวกเขานั้นสนุกสนานอย่างยิ่ง ในการ taking ครับผม taking a walk in the afternoon ก็คือไปเดินเล่นนั่นเองนะครับผมในช่วงบ่ายพวกเขาชอบมากๆนะครับในการไปเดินเล่น ในช่วงบ่าย ข้อ 5 นะครับผม we have decided พวกเราได้ตัดสินใจแล้วนะครับที่จะ spend our summer holiday abroad ในการที่จะไปเที่ยววัน holiday ในช่วงฤดูร้อนนั้นนะครับที่ abroad ต่างประเทศนะครับ abroad I'm looking forward to นะครับฉันตั้งหน้าตั้งตาคอยนะครับที่จะ seeing them in next weekend ที่จะไปชมพวกเขานะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์หน้านะครับในวันเสาร์อาทิตย์หน้า next weekend นะครับ โอเคนะครับนี่คือสไตล์การ สอนภาษาอังกฤษของผมนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.